สวัสดีครับผมหน่องคนหาผึ้งครับอันนี้ก็ ไม่ได้ออกครับผมบรรยากาศเป็นใจครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วานคืนฝนตกครับผม อู้สงสารคนตากเขาครับ ตากเขาดาวฝนตกนะครับพอดี วิ่งมาเจอไว้กับพรานใหญ่วานนี่ครับ นี่ครับผมพรานใหญ่ครับ ตามเจอวาน
ครับ
กำลังจะทำครบครับ พอดีมันแดดออกเลยครับถึงพามันตีได้ครับ ผึ้งอยู่ต้นสะเดาครับ ให้ดูผึ้งครับผม รังใหญ่พอสมควรครับ ผมจะต้องขึ้นต้นไผ่นี่หรอกครับเนี่ยขึ้นต้นไผ่ไปเอาครับเนี่ย เพราะว่าตีทอยตีไม่ได้ครับปวดแขนครับ นี่ครับต้นสะเดาครับ แต่ขึ้นก็ขึ้นได้ครับ ตีทอยสองสามลูก นี่ตีทอยเอา อะไรครับเนี่ย สองสามลูกครับ สาม สี่ลูก นี่ครับผึ้ง จะมีหัวหน้าไหมครับผม ผึ้งโซนทุ่งนาโซนแถวบ้านไม่ค่อยมีหัวหน้าเท่าไหร่นะครับ ผ่านมาวันเอมาตกเบ็ดครับ ไปเห็นแม่ก็เลยพามาดูวานตอนเย็นครับ เห็นไวครับ เลยไม่ได้ถ่ายดูวานไม่ได้เอาโทรศัพท์มาครับ นี่ครับ อุ้ยล่วง ผึ้งตายในเกแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับ แม่ก็ไม่ค่อยออกหากินนะครับจับค้อนนะครับตอนนี้ ผมมันตกเมื่อคืนนี่ครับนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ครับนี่บรรยากาศ นี่ครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพิ่งอยู่เลาะนี่นะครับนี่ ทางใหญ่พอสมควรครับ ที่อาจจะขึ้นกอไผ่ครับเหยียบกอไผ่ขึ้นไปนี่ นี่ครับพอกิ่งไผ่ขึ้นแซมไปตรงนี้พอดีเลยครับ ขึ้นง่ายไม่ต้องตีถ้อยครับ ตีถ้อยปวดแขนไม่หายครับ ครับผมพานกำลังทำครบ
โอเค
พานผม เริ่มเนี่ยนะครับ
พอแล้ว
ตั้งแต่รถล้มมาที่โค้งหักนี่หยุดไป จะปีแล้วครับ เพิ่งจะหายนะครับ
ทางเดียว
ตะกาตะเกอร์กระเด็นสาดนะครับฟังนี่
มันแรง
ไปครับผมเดี๋ยวผมทำครบขึ้นตีนะครับ ครับผม ถึงล่างครับ ปวดหลบสองหลบสามครับ แต่ห้องน้ำก็ใช้ได้ครับดูห้องน้ำมีอยู่ครับ ดูห้องน้ำครับ เอาผมผมจะขอตรงห้องน้ำครับผมจะตอนไว้ครับ นี่ครับ เฮ้ยเก็บหนามีหัวหน้านี่ครับผม ครับ ผึ้งตามเห็นหวานนี่ครับก็พานใหญ่ครับ พานกันมาตกเบ็ดเห็นแม่มันกิน ดอกอึกนะครับนี่ โอ้ขี้ม่วนหลายครับ ข้างหน้ามีหน่อยเดียวครับ ดูครับ ผึ้งรอบสองรอบสามแล้วผมจะตอนเอาครับ เอาล่างพอไป ให้พานใหญ่ลาบครับ ครับผม ข้างหน้ามีหน่อยหนึ่งโอ้ ขี้ม่วนหลายครับ ครับผมขออนุญาตตัดครับ เดี๋ยวไปชมข้างล่างเลยครับ ดูข้างล่างเลยครับผม ครับผมลงมาแล้วครับ ครับล่างออกเลยพี่ ล่างลาบ
เรื่องผมมาดู แต่ผมขาไปเลย
นี่ครับ
มันอยู่ก็อยู่
ลงมาแล้วครับนี่ครับ ขี้ม่วงขี้ม่วนขี้ม่วนหลายครับ
นี่ใหญ่หัวน้ำเนี่ย
หัวน้ำ หัวน้ำไม่ดีครับหัวน้ำได้ นี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่พวกกักไหมนะครับ
ใส่ยุคกระทิงแดง
นี่ครับผมน้ำผึ้งแท้ครับมีเจ้าผลนะครับผม
อยู่ในรังครับ
ผม
ออกสดๆร้อนๆ
เอานี่เอาได้อะไรขายเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งผมไม่มียอมแมวขายแล้วครับผม ว่านี่ ปรุงไปสองขวดเขาว่าน้ำผึ้งปลอมครับว่าน้ำผึ้งปนน้ำถ้ามันปนแบบไหนผมก็ไม่เข้าใจครับผมคั่นกับมือครับผม คั่นเองส่งเอง ว่าน้ำผึ้งปลอมครับผมก็เลยคืนเงินเข้าไปครับ ผมอยากถามว่าน้ำผึ้งปลอม เป็นยังไงครับ ว่าผมก็ไม่เคยเจอจักทีนะว่าผมขายมีแต่น้ำผึ้งแท้ครับผม
อืม
ไปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผมหน่องคนหาผึ้งครับ ไปครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ครับ
ครับผม